แอปพลิเคชันหาเงินบนมือถือมาใหม่ล่าสุดนะครับ ดูวิดีโอบนมือถือแล้วได้เงิน แจกเงินฟรีนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครใหม่เครดิตทดลอง 2 วัน รับเงินฟรีๆ740 บาท เดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันครับ สมาชิกที่ต้องการหารายได้เสริมสามารถคลิกคอมเมนต์ปักหมุดจัดอันดับแอปพลิเคชันน่าเล่นบนมือถือพร้อมทั้งห้องแจก TrueMoney Wallet ฟรี และงานออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ปักหมุด ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกที่สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของช่องเก็บตังค์และสมัครโดยการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับกำหนดรหัสผ่านจากนั้นกดลงทะเบียนครับ เริ่มต้นจาก interface นะครับเมื่อเราทำการสมัครเข้ามาแล้วนะครับ จะมีการแสดงผลนะครับอยู่ด้วยกันหน้าที่1นะครับจะมีชื่อว่าโฮมเพจนะหน้านี้เป็นการโฆษณานะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของนะครับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้เท่านั้นนะครับสำหรับหน้าแรก ต่อไปนะครับในหน้าที่2นะครับคือในหน้าของรายงานนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะรับเงินฟรีนะครับ เมื่อเราทำการกดรับนะครับ เราก็สามารถที่จะรับได้เลยจากการกดเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เรากดรับแบบนี้นะครับ มันก็จะพามาที่หน้าโฆษณา ก่อนนะครับ เมื่อโฆษณาจบแล้วเราก็กดรับเงินด้วย เราก็กด back กลับมานะครับ ทีนี้ยอดเงินมันก็จะเข้าในส่วนตรงนี้นี่นะครับ อันนี้คือครั้งแรก 74 บาทนะครับ เราทำเหมือนเดิมนะครับสำหรับขั้นตอนก็คือมากดรับนะครับ แล้วก็ดูโฆษณานะครับ หรือเราสามารถกดนะครับ สมบูรณ์ในคลิกเดียวนี้ก็ได้นะครับ กดแล้วก็กดถอยไป พอกดถอนไปปุ๊บยอดเงินก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับเผื่อแบบว่าในบางครั้งเราขี้เกียจดูโฆษณานะครับ เราก็กดแบบผ่านไปได้เลยนะ นี่นะครับ ผมก็กดแบบคลิกดูครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดนี่แป๊บเดียวนะครับ222 บาท เราก็มากดต่อครับผม กดคลิกดูครั้งเดียว กด back กลับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ายอดเงินผมเพิ่มนะครับ296 บาทแล้วนะครับ กดรับแบบง่ายๆนะ แต่ต้องบอกเพื่อนสมาชิกก่อนนะแอปนี้นะครับสายฟรีทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินที่เขาแจกเนี่ยเป็นเงินฟรีนะครับ เงินฟรีเนี่ยยังไม่สามารถถอนได้ การที่จะถอนได้เราจำเป็นที่จะต้องฝากเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นลงทุน การฝากเงินนะครับ สามารถฝากได้เริ่มต้น 1,400 นะครับ 3,500 8,700 เดี๋ยวผมจะพาไปดูตารางรายได้กัน บนหน้าจอนี้นะครับคือตารางรายได้ที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับ ถ้าเราจะเล่นแพลตฟอร์มของ Google นะครับ ก็คือเป็นการปันผลและกำไรนะครับ แอปนี้นะครับเราลงทุนเราจะต้องลงทุนเพิ่มเติมนะ แต่ทีเนี้ยเรามีเงินเดิมเงินฟรีก็คือเหมือนที่ผมบอกอะ340อ่ะ370 บาทนะครับ370 บาททั้ง 2 วันเนี่ยรวมกันเราก็จะมียอดอยู่ 740 เนี่ยนะครับเราเอาไปลบยอดเงินที่เราจะลงทุนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะลงทุน 1,400 บาทนะครับ เราไม่ต้องเติม 1,400 ให้เราเติมส่วนต่างเข้าไป ก็เท่ากับว่า 1,400 นะครับ เอามาลบกับ 740นะครับ อันนี้ก็คือยอดเงินที่เราจะต้องเติมส่วนต่างเข้าไปก็คือ 660 บาทเพื่อทำการ staking ทีนี้นะครับผมจะสอนดูบรรทัดแรกก่อนนะครับ บรรทัดแรกคือทุน 1,400 บาท เหมือนที่ผมบอกตอนแรกเราเติมส่วนต่างเข้าไป 660 บาท staking นะครับ staking ก็คือการยืนเงินปันผลเอาไว้นะครับ แล้วก็รับรายได้ตรงนี้จะเป็นตารางนะครับ รายได้ต่อวิดีโอจะได้วิดีโอละ 7 บาทนะครับที่เราดูเบื้องต้นเนาะ รายได้รายวันจะได้อยู่ที่ 42 บาทนะครับ รายได้รายเดือนนะครับจะได้อยู่ที่ 1,260 บาทตามนี้เลย รายปีจะได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะ แต่ถ้าสมมุตินะครับเราต้องการที่จะเป็นพนักงานนะครับในลำดับที่ 2 นะ เงินลงทุนจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 จะต้องเติมส่วนต่างเท่าไหร่ เราก็มาคำนวณเหมือนเดิมนะครับ เราก็หักด้วย 3,500 เราลบเงินฟรีนะครับ เงินฟรีที่ทางระบบแจกมาก็คือ 740 บาท เราก็จะต้องเติมเงินส่วนต่างเข้าไป 2,760 บาทนะครับ อันนี้คือเงินส่วนต่างที่เราต้องทำการลงทุน ทีนี้พอเราลงทุนไปแล้วนะครับสำหรับแอปนี้เราก็จะได้รับปริมาณงานเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 6 งานเป็น 7 งานก็คือสามารถกดดูวิดีโอได้ทั้งหมด 7 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ปันผลนะครับในส่วนของวิดีโอต่อ 1 วิดีโอเนี่ยเราจะได้ 15 บาทนะครับต่อ 1 วิดีโอ ปันผลรายวันจะได้อยู่ที่ 105 บาทนะครับ ก็ได้วันละ 105 บาทนะ แล้วก็ปันผลรายเดือนได้อยู่วันละ 3,150 บาทนะครับ ในทางเดียวกันเพื่อนสมาชิกที่ต้องการเปิดนะครับ ระดับที่สูงขึ้น เราก็สามารถลงทุนเพิ่มมากขึ้น และได้รับปันผลรายได้กำไรมากขึ้น เช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับมาดูเรื่องของการถอนเงินนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเงินนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีมาผูกบัญชีให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนเราจะผูกบัญชีนะครับ เราจะต้องกำหนดรหัสในการถอนเงินนะครับ หรือรหัสกองทุนให้เราคลิกนะครับ แล้วก็กำหนดรหัสได้เลยนะครับ ในส่วนของรหัสกองทุนนะครับผม เมื่อเรากำหนดรหัสกองทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามากรอกในข้อมูลของบัญชีธนาคารไทยของเราได้นะครับ เป็นบัญชีเป็นชื่อนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเลขบัญชีนั่นเอง การบันทึกก็เสร็จสิ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะถอนเงินได้เลยครับ รับโค้ดอังเปาแจก TrueMoney Wallet แบบฟรีๆ เข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงิน สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่องเก็บตังค์กดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงิน กติกาง่ายๆ พิมพ์แจกจริง ใต้วิดีโอของช่องเก็บตังค์กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆ กดแชร์แบ่งปัน รับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว